Raining tacos.
กูเข้ามาแล้วกูก็เจอเพลงนี้นะ
Raining tacos.
ดี ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่น เออ ปิดไปเถอะเพลงอ่ะ เข้าใจไหม จะเปิดทำไม โอ้ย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 เราต้องก้าวมันออกจาก มัน ออกจากมัน ไม่ เราจะไม่ ใครที่ดูคลิปนี้โอเคเข้าแล้วค่ะ แน่
Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum.
พอ คือมันโดนอะไรสักครั้งไหม เออ นั่งบนเก้าอี้ เออมันเนี่ยโอ้ย <laughs> นุบอะไรนั่งอย่างนั้น เขื่อตกโต๊ะ ใครที่รู้จักโต๊ะนะคะก็ ทำไมต้องพูดนะคะด้วยก็ไม่รู้ดิ <laughs> คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะก็เพราะว่า มันจะมี intro ไง เออ มันจะมี intro กูก็เลยบอกว่าอะไรไม่รู้นะผม ไม่รู้จะชี้ใครอะเอ้ย เอ้ยอย่าชี้เขา โอ้โห ติด คุณผู้หญิงคนนี้เก่งไหม ไม่เก่งนะ พอแกยืนเฉยๆเนี่ย ชี้แกได้ไหม เอื้อตี แตกเลยอ่ะ จ้า เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำโค้กก่อนอายมาแป๊บนึง โอเคพี่ก็มาแล้วนะ โอ้ย เสียงดังจังเลย โอ้ no no มึงกับใครเนี่ย ติด เกมอะไรวะ เกมอย่างแย่ เอื้อ หน้าทิ่มเลยกู ขอจบแค่นี้นะคะ พอดีเราต้องไปตัดต่ออีก บ๊ายบาย